ผู้รับทานกับผลที่ได้ นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายผ้าทอด้วยเปลือกปอถึงจะยังใหม่อยู่สีก็ไม่งามนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ราคาก็ถูก แม้จะกลางใหม่กลางเก่าแล้วสีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็ยังเจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมาก แม้จะเก่าคร่ำแล้วสีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็ยังเจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมากอยู่นั่นเอง ผ้าเปลือกปอที่เก่าคร่ำแล้วมีแต่จะถูกใช้เช็ดหม้อข้าวหรือทิ้งอยู่ตามกองขยะมูลฝอยนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุที่ทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้เพิ่งบวชใหม่เราก็กล่าวว่า มีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอ ที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอ มีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุมัชฌิมภูมิเมื่อเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้เป็นเถระ เมื่อเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุเถระชนิดนี้กล่าวอะไรขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ภิกขุทั้งหลายก็จะว่าให้ว่า ประโยชน์อะไรด้วยคำพูดของท่านซึ่งเป็นคนพาลคนเขลา คนอย่างท่านหรือจักรู้สิ่งที่ควรพูดดังนี้ ภิกขุเถระนั้นถูกเขาว่าให้ก็โกรธแค้นใจ กล่าววาจาหยาบออกมา โดยอาการที่ต้องทำให้ตนต้องถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมในภายหลัง จึงเป็นเหมือนผ้าเปลือกปอเก่าคร่ำที่เขาทิ้งเสียตามกองขยะมูลฝอยฉะนั้นแล